จะเอตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญาอาฮ่า ผม อาจารย์ Daeng guitar เจ้าเก่านะครับผม วันนี้ก็อากาศร้อนกับร้อนมาก นะอยู่ใต้ร่มไม้ชายคาใต้ร่ม วันนี้ผมมีหัวข้อธรรมะดีๆง่ายๆแบบบ้านๆที่จะมาพูดให้ท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญาฟังสักหนึ่งเรื่อง แต่ก่อนจะพูดธรรมะนะครับผมก็ตามธรรมเนียมครับเดินมานิดหนึ่งอาฮ่าดูนะครับ ไม่รู้สิมันใช่นะมันดึง สีดำกับสีทองนะ รองเท้าก็เท่นะ ดูมาซะก่อนนะครับ ก่อนจะพูดก็ต้องมีการ โชว์กันหน่อย ใช่นะ ดูดีนะ ยืมโต๊ะตัวหนึ่งมานั่งหน่อยสิ ใช่ จัดระเบียบหน่อย อย่างนี้ก็ดีนะ ร้อนนะครับผม ท่านผู้เจริญครับ สำหรับหัวข้อธรรมะในวันนี้นะครับผมก็ต้องขอเรียนเชิญกล้องมาส่องหน่อยนะครับ ผมตั้งชื่อว่า เราเกิดมาเพื่อตาย จงเลิกทำชั่วจงทำดีเตรียมใจตายเพื่อไม่เกิดอีกชีวิตจะสุขสบายตราบเข้าสู่พระนิพพาน เอาละครับผมขอออกมาในกล้องนี้เพราะว่าแดดมันก็ร้อนอย่างไรผมก็จะเดินมาตรงนี้ มุมตรงนี้มันสวยดีเขามีตรงนี้ก็ ตอนเย็นๆเนี่ยนะ ผมจะมาอยู่แถวๆนี้กรีดกราดหน้าดูแล้วก็กรึบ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 แล้วก็มีดนตรีฟังเบาๆนะครับเย็นๆนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาเพราะตอนนี้มันประมาณ 4-5 โมงเย็นเราก็มานั่งคุยกันก่อนท่านผู้เจริญครับ ผมตั้งชื่อว่า ท่านผู้เจริญครับ วันนี้คงไม่ได้สอนแต่อยากพูดให้เกิดความเข้าใจว่า ฟังให้ดีนะฮะ เราเกิดมาเพื่อตาย ทุกคนเกิดมาแล้วต้องตาย ผมมาสอนธรรมะคนเนี่ยเพื่อให้ตายแล้วไม่เกิดประเสริฐอย่างยิ่งคือบรรลุนิพพาน หัวข้อวันนี้อยากบอกว่า มันระลึกถึงความตายอยู่เสมอว่ามันตายแน่ๆจงอย่าทำชั่วไม่ทำความชั่วทั้งปวง ทำแต่ความดีความดี คุณรู้อยู่แล้วความดีคือไงคือไม่ทำชั่ว แต่รู้ไหมว่าการทำความดีเนี่ย มันไม่ต้องออกแรงไม่ต้องเตรียมตัวไม่ต้องระวังตัวก็คือปล่อยไปตามธรรมชาติคือไม่ทำชั่วทั้งปวง ก็คือไม่ผิดกบท10ไม่ทำผิดศีลห้า เจริญเมตตาพรหมวิหารสี่และคิดถึงมรณานุสติกรรมฐานคือเตรียมตัวตายตลอดเวลาคิดไว้ว่าตายแล้วไม่ขอเกิดนี่คือประเสริฐอย่างยิ่ง ทีนี้จะพูดเรื่องนี้เรื่องสำคัญคือว่า ท่านผู้เจริญ ปัจจุบันเนี่ย ในโลกเขาเรียกโซเชียล คนเนี่ยไปกดนู่นกดดูนู่นดูนี่เยอะมากทั้งใน YouTube ในสตาร์ไกด์สตาร์แกรมใน Facebook ใน TikTok ลุกดิกอะไรประมาณนี้ คุณรู้ไหมครับผม ดูไปก็อินแบบอารมณ์กลืนไปกับมันไป แล้วก็ไม่ชอบกันแล้วก็แสดงความคิดเห็นคอมเมนต์คือด่ากันว่ากัน เห็นเยอะผมเนี่ยโดนหนักเลย แต่ผมก็ไม่ว่าแล้วมีเมตตา ยกประโยชน์ไป คุณฟัง พอส่องดูนู่นดูนี่มันก็เริ่มเกิดอคติ ไม่ชอบพออคติเกิดขึ้นต่อมามันจะทำผิดศีลห้า เพราะมีอคติเกิดขึ้นทั้งนี่ไม่รู้จักกัน ไปส่องดูคลิปดูนู่นดูนี่เสร็จแล้วพอมีอคติเกิดขึ้น ก็พิมพ์แสดงความคิดเห็นเข้าไปค่อนแคะ แดกดันด่าหมิ่นประมาทลงท้ายด้วยการถูกฟ้องร้อง ติดคุกติดตารางหรือแม้แต่เสียค่าปรับไป คุณไปทำทำไม ผมจะบอกว่าการทำความชั่วเนี่ยนะที่จริงมันทำโคตรยากเลย ขออธิบายฟังใหม่ท่านผู้เจริญ อาจารย์แดงบอกว่าการทำความดีไม่ต้องลงทุนไม่ต้องไปทำอะไร อย่าไปทำความชั่วอย่าผิดศีลห้าแต่ว่าที่ผมกำลังพูดถึงคุณ เรื่องการไปทำความชั่วเนี่ย ทำความชั่วเนี่ยนะ มันยากมันเหนื่อยแล้วครับผมหนึ่งคุณต้องลงทุนลงแรงวางแผน คิดขึ้นมาก็กลุ้มใจเช่นอยากทำผิดศีลข้อหนึ่งอยากไปจับปลากินน่ะ คุณต้องไปหาเบ็ดหาเหยื่อมาตกปลาตะเวนหาที่ตกปลาคุณว่าจริงไหม และยิ่ง มีความคิดอคติอยากไปด่าแม่เขาทะเลาะเขาอาฆาตมาตร้ายเบียดเบียนกันทำร้ายร่างกายกันคุณว่าอะไรจะเกิดขึ้นเห็นหรือยังคุณต้องวางแผนเมื่อทำความชั่วลงไปมันก็กลัวติดคุกติดตาราง จะต้องไม่ทำความชั่วทั้งปวง ต่อมา ศีลข้อสอง นะอยากลักเล็กขโมยน้อยมันต้องวางแผน ข้อสามข้อสี่มุสาโกหกนะ ไอ้คำว่าโกหกหลอกลวงก็คือการเข้าไปคอมเมนต์ด่ากันว่ากันนี่คือโกหกหลอกลวงมันผิดศีลคุณเข้าใจไหมครับผม ดูคลิปดูแล้วก็มันในอารมณ์ อยากแสดงความคิดเห็นรู้ไปหมดเขาเรียกว่าเจาะแจ๊ะ บอกเลยว่าในโลกโซเชียลเนี่ย เวลาเนี่ยนะครับผม ในโลกโซเชียลแบบนี้ มีคนชอบเข้าไปเจาะแจ๊ะแสดงความคิดเห็นบ้าบ้าบอบอควายควายเนี่ย เยอะมากเลย คือเอากล้องขยับทางนี้หน่อยครับ คือชอบไปแสดงความคิดเห็นผมบอกเลยว่าคุณจะไปแสดงความคิดเห็นในโลกโซเชียลเพื่ออะไร ครับมันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้หรอกเขาทำคลิปอะไรมานำเสนอมันก็แล้วแล้วกันไป คนเนี่ยชอบไปแสดงความคิดเห็นอย่างนั้นนี่เขาเรียกว่าเจาะแจ๊ะผิดกรรมบถ10แล้วเดี๋ยวมันจะไหลไปสู่การปรามาสกันการหมิ่นประมาทกันแล้วถูกฟ้องร้องติดคุกติดตารางถ้าไม่ติดคุกติดตารางก็โดนปรับถ้าไม่โดนปรับก็ลงเอยด้วยการออมชอมเอากระเช้าไปกราบตีนเขา เห็นมาเยอะแล้วแล้วไปทำทำไมท่านเจริญ อย่าทำความชั่วทั้งปวงเพราะเราจะต้องตาย รู้ไหมว่าถ้าตายแล้วกลับชาติมาเกิดใหม่มันเกิดอะไรขึ้นกล้องตามมานี่ ท่านผู้เจริญครับ ต้องเล่าให้ฟังหน่อย ฮะ คุณฟังให้ดีนะครับผม โอ้นั่งแล้วจะลื่นตูดมันลื่นสไลด์ นั่งเร็วฝ่ากล้องส่องมาหน่อย ท่านผู้เจริญครับ คิดไว้เสมอว่าตายแล้วไม่ขอเกิด รู้ไหมการตายชีวิตหลังความตายนี่แม่งโคตรของโคตรของโคตรของโคตรน่ากลัวเลย กูละกลัวแทนเลยไอ้เหี้ย เลิกครับผม เลิกเจาะแจ๊ะเข้าไปคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นในคลิปวิดีโอใน YouTube ก็ดีใน Facebook ก็ดีใน TikTok ก็ดีไม่เกิดประโยชน์หรอก คนที่ชอบไปแสดงความคิดเห็นนี่ก็คือคนเขาเรียกว่าเจาะแจ๊ะไม่รู้จะทำอะไรเขาเรียกว่าเพ้อเจ้อ ผิดกบฏ10ผิดศีล5ด้วยเพราะคุณจะต้องไปให้ร้ายป้ายสีคนอื่นเขาด้วยคำพูดที่คุณพิมพ์ลงไป เห็นแล้วยังมันจะเกิดเรื่องราวตามมามากมายไปทำทำไมมันเหนื่อยเห็นไหมเนี่ยนี่คือการทำความชั่วเริ่มเล็กๆแล้วจากนั้นมันจะใหญ่โตขึ้น รู้ไหมการทำความดีทำไง คุณรู้ได้เอง รู้ได้เองไม่ต้องไปนั่งสมาธิไม่ต้องฝึกสติไม่ต้องเดินจงกรมฟังธรรมะจันแดงแล้วคิดเสมอว่าเราจะเป็นคนดี เราตายแล้วเราไม่ขอกลับชาติมาเกิดเราขอมุ่งพระนิพพาน ใครจะบอกว่าเราไปไม่ได้ก็ช่างโคตรแม่มันกูจะไปถ้าอย่างหมดเรื่องกัน ที่สุดแล้ว ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ไม่มีใครช่วยใครได้ พระพุทธเจ้าก็ช่วยไม่ได้ หลวงปู่หลวงพ่อช่วยไม่ได้ ท่านผู้เจริญครับ ตายแล้วอย่ากลับชาติมาเกิด เมื่อตายไปแล้วเนี่ยแมปเดียวความตายมันเร็ววุบเหมือนกับ คุณนึกภาพม้าลายสิ นึกภาพจระเข้ช้าง พอบอกนึกคุณนึกได้นั่นแหละเวลาตายมันวุบไปเกิดใหม่ทันทีเลยมันเกิดเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้ รู้ไหมว่าในทางธรรมะท่านบอกว่าคนบนโลกนี้ตายแล้วเนี่ย โอกาสไปตกนรกเปรตอสุรกายเนี่ยมีเท่ากับดินทั้งโลกจำนวนมากโอกาสกลับชาติมาเกิดเป็นคนหรือเทวดามีเท่ากับดินเม็ดถั่วเขียวโอ้โห เชื่ออาจารย์เถอะ เลิกเจาะแจ๊ะเลิกเบียดเบียนกัน จะไปเบียดเบียนกันเอาแพ้เอาชนะกันเพื่ออะไรที่สุดมันก็ตายมันตายกันไปเยอะแล้ว พึงสังวรเรื่องความตายไว้เสมอว่า เราเกิดมาเพื่อตายเราเกิดมาเพื่อตายจะเอาอะไรกัน ชนะเราได้อะไรคนชนะก็ตายไปเยอะแล้วคนแพ้ก็ตายไปเยอะแล้วเห็นไหมโลกมันรุ่มร้อนเพราะเรา เบียดเบียนกัน ผมมาสอนธรรมะคนเพราะผมจบกิจผมพ้นไปแล้วผมจึงอยากพยายามบอกคนว่า จงอย่ากลับชาติมาเกิดใหม่ จงอย่ากลับชาติมาเกิดใหม่รู้ไหม ชีวิตหลังความตายเนี่ยมันน่ากลัวอย่างที่บอกแล้วอะ โอกาสไปนรกเปรตอสุรกายมันมีมากเหลือเกิน เตรียมตัวเองไว้ทั้งตัวก็ช่วยอะไรไม่ได้ ตั้งใจตัดใจไว้เสมอว่าเราขอเป็นคนดี เจริญเมตตาพรหมวิหารสี่ คิดถึงความตายเป็นอารมณ์ตายเมื่อไหร่ไม่ขอเกิดนี่คือการทำความดีง่ายๆไม่ต้องไปวัดปฏิบัติธรรม ไม่ต้องไปฝึกสมาธิไม่ต้องไปฝึกจงกรมฝึกสติบ้าบอมันช่วยอะไรไม่ได้การตั้งมั่นเนี่ยนะเสพคุณมันชินพอตายปุ๊บไม่เกิดคือไม่เกิดไม่ต้องมาถามว่า ถ้าไม่เกิดแล้วไปไหนมันจะไปจากเบื่อวิมานหาเหวที่ไหนล่ะมันไม่เกิดคือมันไม่มีที่เกิด เมื่อมันไม่มีที่เกิดมันคือจบ นะไม่มีที่เกิดคือจบแล้วไม่ต้องไปไหน หลายๆคนไม่เข้าใจตรงนี้อย่างนั้นอยากฝากไว้ว่า จง ฮะ อย่าทำความชั่วทั้งปวง นะไม่ทำความชั่วทั้งปวง คิดดีพูดดีทำดี มีจิตตั้งมั่นในคุณงามความดีความดีคืออะไรไม่ต้องสอนรู้เองอยู่แล้วคิดดีพูดดีทำดี นะคิดด้วยเสมอว่าตายแล้วไม่ขอเกิดประเสริฐอย่างยิ่ง ใครเขาดีก็โมทนาเขา คุณยังกดดูคลิปได้ถ้าคุณเข้าใจแบบนี้คุณดู TikTok ได้ดูอามันได้ ดูอามันได้แล้วรั่วลม ดูคลิป YouTube ได้ดู Facebook ได้ดูแล้วก็แล้วกันอย่าไปแสดงความเห็นอะไรอะไรเลยมันช่วยมันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ เปลี่ยนไม่ได้จริงๆ นะไม่มีใครเปลี่ยนใครได้หรอกเพราะแต่ละคนก็เป็นอย่างที่เขาเป็นแต่คนเนี่ยขาดปัญญาเยอะอยากอวดแสดงความคิดเห็นว่าเราเก่งเรามีภูมิรู้เยอะแต่ไม่รู้มาจากไหนก็พิมพ์ลงไปแสดงความเห็นมากมาย น่าเบื่อหน่ายน่ารำคาญเป็นสิ่งที่ นะบางคลิปเนี่ย นะเรื่องไร้สาระมีคนไปแสดงความคิดเห็นเนี่ย เป็นพันเป็นหมื่น ใครจะไปนั่งอ่านกันมันเสียเวลานะ แสดงความคิดเห็นกันเนี่ยเป็นพันเป็นหมื่นช่วยอะไรได้ไหม ถามจริงอะไปแสดงความคิดเห็นเพื่ออะไรอย่างนี้มันผิดศีลธรรมมันจะเข้าข่าย ต่อมาก็คือมันจะทำผิดมากขึ้นมากมากขึ้นไหลเข้าไป แล้วชีวิตมันบัดซบชิบหายเหตุที่มันชีวิตบัดซบอับจน ข้นแค้น ความสุขไม่มีความรวยไม่เกิดขึ้นเพราะเป็นแบบนี้ เมื่อคุณเลิกทำความชั่วทั้งปวงคือเลิกจ้อแจ๊ะ นะ ชีวิตมันจะเปลี่ยนไปทันทีเลย มันง่ายๆทำไมคุณไม่ทำเลิกจ้อแจ๊ะเลิกเสือกเรื่องของชาวบ้านเขาใครเขาจะดีจะเลวไงไม่รู้เดี๋ยวมันก็ตายไอ้คนที่ว่าคนเลวก็ตายคนดีก็ตายมันตายหมด คุณเข้าใจอาจารย์แดงไหมผมไม่ได้สอนอะไรแต่ว่าพูดเตือนเอาไว้ว่าเวลานี้สังคมโลกที่มันร้อนเป็นเพราะอย่างนี้ มันไร้สาระคนชอบดูแต่เรื่องไร้สาระมันมีคลิปเรื่องไร้สาระใน YouTube นี่มากเหลือเกินกดดูกดไลค์กดแชร์กันแล้วก็ทะเลาะกันเถียงกันด่ากันเข้าไปคอมเมนต์ทะเลาะกันในคอมเมนต์อะไรก็ไม่รู้วุ่นวายหมด เลขามาเล่าให้ผมฟัง <coughs> อย่าทำเชื่ออาจารย์แดงอย่าทำ จงเป็นคนดีและเป็นคนดี ไม่ทำความชั่วทั้งปวง เข้าใจไหมความชั่วต้องไม่ทำเลยเห็นไหมทำความชั่วมันทำยากเพราะมันต้องวางแผน ต้องลงทุนลงแรงเลือกเวลาสถานที่ต้องพิมพ์ต้องอะไรหลายๆอย่างกว่าจะทำผิดศีลครบทั้ง5ข้อการจะไปกินเหล้าเมาแล้วมีเรื่องมีราวพอไปกินเหล้าปุ๊บพอมันเมาขึ้นมาปุ๊บมันพร้อมจะผิดศีลทันทีเลย เพราะมันขาดสติไงมันเมาเข้าไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็มีเรื่องมีราวกัน นะ สารพัดเรื่องอย่าให้ผมพูดเลยในวงเล่าเหรอมีเรื่องมีราวฆ่ากันตายในวงเล่าก็เยอะแล้วเพื่อนซีกันก็เลยกลายเป็นไม่ถูกกันก็เพราะไปคุยกันในวงเล่า นะแล้วเวลามีปัญหาอะไรมาตัดสินกันก็มาคุยกันในตอนกินเหล้ามันพังทุกราย เห็นหรือยังว่าความชั่วทั้งปวงเราจะต้องไม่ทำความชั่วทั้งปวงเอาละครับ พูดไปทั้งหมดนี้อยาก กราบวิงวอนด้วยความรักและเมตตาว่า จะต้องไม่ทำความชั่วทั้งปวงทำแต่ความดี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 ทำดีทำดีทำดีคิดดีพูดดีทำดี ใครจะว่าไงช่างโคตรแม่มันใครว่าเราโง่ช่างโคตรแม่มันเพราะที่สุดหนึ่ง มันตายหมดโลกเกิดเท่าไหร่ตายเท่านั้นเกิดเท่าไหร่ตายเท่านั้นจิตตั้งมั่นไว้เสมอว่า เราจะต้องตายตายแล้วไม่ขอเกิดนะใครเขาดีโมทนายินดีเขาด้วยแล้วก็เจริญเมตตาพรหมวิหารสี่หวังว่าพูดมาทั้งหมดนี้คงจะเข้าใจนะครับผมฝากเลยครับผมว่า หากคุณยังไปเจาะแจ๊ชอบคอมเมนต์เข้าแสดงความคิดเห็นไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามแต่คุณอยากแสดงความคิดเห็นเอามันเอาสนุกเอาดีหรืออยากอวดรู้ก็ตามแต่ มันเปลี่ยนแปลงโลกไม่ได้มันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้หรอกคุณก็แค่อยากอวดรู้อวดกลางที่จริงแล้วก็ไม่ได้รู้อะไรเลยแค่อยากอวดเท่านั้นเองนะครับ พูดมาทั้งหมดนี้ไม่ได้มีเจตนาปรามาสใครต้องกราบขอขมาด้วยกราบหนึ่งกราบสองกราบสาม อันนี้เริ่มแล้วครับผม ผมขอเดินมานี่หน่อยนะครับผมเอากล้องถอยหลังไปหน่อยครับใกล้จะจบแล้วนะครับ ใช่ ผมพูดมาทั้งหมดนี้ ผมไม่ได้สอนอะไรคุณแต่พูดให้ข้อคิดคุณง่ายๆกันแล้วกันว่า ไม่ต้องไปฝึกอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ คำแนะนำอาจารย์แดงมันง่ายๆคือตายแล้วไม่เกิดประเสริฐอย่างยิ่งนะครับแล้วก็จะต้องไม่ทำความชั่วทั้งปวงทำแต่ความดีความดีรู้อยู่แล้วว่าทำอย่างไรนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่กรุณารับชมคลิปนี้จนจบขอให้ทุกคน โชคดีมีความสุขมีปัญญาอยู่อย่างไม่เจ็บไม่จนและเข้านิพพานในชาตินี้เถิดนิพพานังปราสุขังกราบหนึ่ง กราบสองกราบสามนะครับ